ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับวันนี้เรา ออกมาดำปลา หนองบ่อบรบือครับ โอ้ยไม่รู้ว่าจะมานไหมวันนี้ <laughs> เป็นไข้ด้วยวันนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เสียงนี่เริ่มจะไม่มีละ ออกมาหว่านแหแหละแต่ว่า พี่ชวนออกมาหว่านแหแต่ว่าก็เลยถืออุปกรณ์ออกมาด้วย เดี๋ยวเราจะยกของขึ้นไปโน่นเพราะว่ารถเข้าไปไม่ได้ พี่ก็เดินออกไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราถือของตามไปครับ โอ้หนาว <laughs> ได้ปลาตัวเดียว นี่ จอยหักจอยแน่ปลาคอก็ได้ ไปครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดลงดำปลาดีกว่า ไปครับแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีนั้นนะ FC ใน ช่องบอกว่าให้รีวิวปืนให้ดูหน่อย นี่ครับปืนก็เป็น100 เซนแล้วก็ใส่ยาง15 รู4 มิลแล้วก็ ลูกดอก6 มิลสแตนเลส นี่ครับมีแค่นี้แหละ ปืนยาง ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกันวันนี้ก็ลงน้ำบ่าย 3แล้วมั้ง บ่าย 2 4:50แล้วไปครับ ลอยลงมายังไม่เปิดกล้องนะครับมาเจอนี่งูอะไรก็ไม่รู้ ลอยอยู่บนหัว เหมือนเป็นลางจะได้ปลาวันนี้ <laughs> น้ำวันนี้ก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ มองเห็นก็อยู่ประมาณ2 เมตร 2-3 วันก่อนนี่ น้ำตรงนี้นี่ใสอยู่4 เมตร 5 เมตรเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรน้ำเริ่มขุ่นแล้วครับ ออกมาแป๊บเดียวครับมาเจอตัวแรกครับ ปลาช่อนใหญ่ครับตัวนี้ ลอยอยู่ผิวน้ำเลยนะครับ ตัวนี้ก็ชั่งได้2โล4นะครับ2โล4 2โล5ครับตัวนี้ ใหญ่มากครับ ดูครับ ไม่เห็นนานนะครับปลาช่อนหนองบ่อเนี่ยครับ พอวันจะเจอนี่ก็เจอเยอะมาก น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศหนาวครับแล้วก็ปลาก็เลยขึ้นจาก พื้นขึ้นมาอาบแดดนะครับปลาช่อน วันไหนดำอุณหภูมิอุ่นๆนี่ไม่เจอครับ วันไหนหนาวๆนี่เจอแน่นอนครับปลาช่อน จังหวะนี้มีฟองขึ้นข้างหน้าเนี่ยครับลอยขึ้นมาเลยครับ ตัวนี้นี่ตัวใหญ่มากครับชั่งได้นี่2โล7นะครับตัวนี้ ตัวอ้วนมากครับ
ลงไปแล้วยังจะขึ้นมาอีก <laughs> เรียบร้อยแต้มที่สอง
ดำมาจุดนี้เจอปลาช่อนใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ กำลังจะมุดสาลายนี้นะครับเนี่ยครับชิงยิงไปก่อนครับโดนหัวเต็มๆครับตัวนี้ เข้าจุดน็อกเลยนะครับไม่ดิ้นเลยครับตัวนี้ ตัวนี้นี่ชั่งได้2โล4 2โล5เลยนะครับ ปลาช่อนนี่มีแต่ไซส์2โลอัพนะครับ ตัวใหญ่มาก ยิงปลาช่อนตัวเมื่อกี้ลอยมาอีกก็มาเห็นปลาช่อนอีกตัวหนึ่งครับ ติดอวนอยู่ตัวนี้ ติดมองอยู่ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับตัวนี้ ไซส์ก็อยู่ประมาณครึ่งโลครับ อวนก็มองก็อยู่ประมาณ4เซน4เซน5เซนน่าจะใส่ปลาตะกับนะครับปลากาปลาตะกับ ดำมาจังหวะนี้เจอปลานิลครับกำลังจะออกไปครับก็เลยยิงแล้ว ยิงไปนี่ โดนแล้วนะครับแต่ว่า ปลาก็ดึงแล้วก็หลุดไปเลยครับปลานิลตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่ครับตัวก็ น่าจะประมาณไซส์ 2-3 โลยิงไม่เข้าเข้าไปนิดเดียว อันนี้ก็ดำมาเจอ ปลานิลนะครับเลี้ยงลูกตัวก็ไซส์ประมาณไซส์โลนะครับ นี่ก็เป็นลูกของเขา ตัวเขาก็จะไปไม่ไกลจากลูกนะครับอยู่ขวามือนะครับ เขาก็มองเราจังหวะนี้มีปลา กระสูบนะครับเข้ามาซ้ายมือก็เลยต้องรีบ ออกมาแล้วก็ไล่ให้แม่เขากลับไปเฝ้าลูก เดี๋ยวปลากระสูบเข้ามากินลูกเขานะครับ ดำถัดกันมาไม่ไกลมากครับมาเจอปลา นิล ไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับตัวนี้ ไซส์อยู่ประมาณ3 ตัวโลตัวเท่าฝ่ามือเองครับ ตัวนี้ไม่เท่าตัวปลานิลเลี้ยงลูกตัวเมื่อกี้เลยตัวเล็กมาก ก่อนจะขึ้นก็มาเจอชะโดอีกตัวหนึ่งครับ ไซส์ก็ประมาณ2 โลครับ ลอยหลบไปหลบมาก็รอจังหวะก็ยิงเลยครับตัวนี้ ปลาชะโดตัวนี้ก็ห้อยไว้แกนลอนนะครับใช้ไม้แขวนผ้าร้อยไว้ครับแต่ว่าปลานี่ดิ้นแรงครับดิ้นแล้วก็หลุดหายไปเลย ดีครับที่ปลาช่อนกับปลานิลไม่หายด้วย
โอ้ดูครับผลงานวันนี้ ปลาช่อนไซส์ประมาณ2 โล 5 2 โล 6ตัวใหญ่มาก นี่ดูเทียบกับปลานิล ตัวยังกับปลาชะโด
ทำปลาชะโดหลุดมือไปตัวหนึ่ง แล้วก็ยิงปลานิลพลาดไป 3 ตัว ปลาเข้าไกลมากครับ ตัวปลานิลก็เข้าไกลยิงยากมาก ลงน้ำไปก็บ่าย 3ทำประมาณ 1 ชั่วโมง ก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่มีแต่ปลาช่อนตัวไซส์ใหญ่ๆ เป้งๆเลย นี่ก็เป็นปลาหว่านแหผอมมาก <laughs> ถ้าตัวมันไม่ผอมมันก็จะประมาณไซส์นี้แหละ ไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากนาๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนครับ รอดแห้วครับรอดแห้ว1 ชั่วโมงพอวันนี้